ตรงนั้นมันอะไรวะน่ะเอ้ย โอ้ถนนพังเหรอ มีรถแมคโครอันวักเอฟท่อใหญ่ยักษ์ ลงไปดูหน่อยสิ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย สำหรับผู้ทำงานซ่อมถนน แปลว่าเราต้องไปสมัครงานสินะ เอาละครับขึ้นรถไปสมัครงานกันดีกว่า เอาละครับอยู่กับผม SIT THE GAME นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง เอส เอฟ กำลังเดินทางไปสมัครงานซ่อมถนนนะครับเป็นงานที่ทุกคนหลงลืมกันไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยผู้เล่นใหม่น่าจะไม่รู้จักกันเลยนะครับงานนี้เป็นงานในตำนานเลยนะครับรายได้โคตรดี มาถึงจุดสมัครงานซ่อมถนนกันแล้วงานเนี่ยไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเปิด จี พี เอส มาก่อนเลยครับเลือกรายชื่อสถานที่ งานขับยานพาหนะ เลือกไปที่งานซ่อมถนนครับ จี พี เอส จะนำมานะจ๊ะจะปักหมุดแผนที่ไว้ตรงนี้เลยครับเข้าไปด้านในเลย อันดับแรกเนี่ยต้องเปลี่ยนชุดก่อนเห็นไอคอนเสื้อผ้าลอยๆอยู่ไหมครับกด N ครับเปลี่ยนชุดเพื่อสมัครงานจากนั้นเนี่ยมาที่มอนิเตอร์มีถนนพังกี่ที่มีสองที่นะครับหมายเลขแปดกับสิบเอ็ดเดี๋ยวผมจะเลือกหมายเลขแปดมาก่อน ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเคสมันจะสุ่มมานะครับไม่ใช่ว่ามันจะมีเคสซ่อมถนนมาทุกชั่วโมงนะสังเกต จี พี เอส ครับมันจะนำทางเราไปโอ้ว้าวอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล แอล เอส เลยนี่นะ ตรงเดียวกันกับที่เราเจอเมื่อกี้เลยต้นคลิป ไปกันครับมุ่งหน้าไปเลย mark เป้าหมาย วิ่งมาทางด้านซ้ายครับเราต้องเอารถไปหนึ่งคันครับเขาเรียกว่ารถ รถโม่เนาะใช่รถโม่ไหมวะน่าจะใช่แหละไอ้รถตัวนี้จะเอาไว้เก็บอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างครับ ปึ๊บก่อนที่เราจะไปทำงานกันนะเช็คก่อนเลยครับว่า รถของเราเนี่ยมี supply หรือเปล่า พวกวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับเดินมาที่หลังรถครับจากนั้นเนี่ยพิมพ์คำสั่งเลยครับ ทับคำว่า อาร์ ซี เป็นคำสั่งสำหรับงานซ่อมถนนนะครับโอ้วัสดุก่อสร้างเราเต็มแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่เต็มเนี่ยให้พิมพ์คำสั่ง resupply ตรงนี้ครับพร้อมกับขึ้นรถไปด้วยนะอ่าอย่าลืม เช็คให้แน่ใจก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเสียเที่ยวนะครับบอกไว้เลย เอาจังหวะนี้ก็ลุยกันเลยครับขับไปยังเป้าหมายของเรากันดีกว่าใกล้ถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับเอ้ยเอ้ยชนชนรั่วรั่วขวางทางได้ไงเนี่ยเฮ้ย แล้วก็ระวังอุบัติเหตุนะครับจากสิ่งต่างๆ พอรถคันนี้ มันบอบบางมากถ้ายังขับไม่ชำนาญ ก็คือถ้าคว่ำก็คว่ำเอาขึ้นมายากนะเดี๋ยวกลับไปเอาใหม่ลำบากลำบากอีก บอกให้นะ เอาเรามาถึงด่านเข้าเมืองแล้วครับเสียตังค์หนึ่งร้อยบาทในการ เปิดประตูผ่านด่าน เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางถึงเรียบร้อยแล้วครับ นี่จอดรถเลยครับจากนั้นจอดรถลง ลงมาครับทำไงต่อ ไปที่จุดหมาย จุด mark เลย ตรงนั้นเป็นรูปซ่อม หมุนติ้วๆเรากด N ครับ สิ่งที่ต้องใช้ในการซ่อม มีซีเมนต์นะครับยางมะตอยดิน น้ำทรายหินนะครับอันดับแรกเนี่ยซีเมนต์หกสิบสามนะครับ เราก็ทับ อาร์ ซี หลังรถเพื่อนำวัสดุออกมาปึ๊บ ให้ทำทีละขั้นตอนทีละอย่างนะครับ ผมแนะนำเลย อย่าไปทำทีละเยอะๆ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวระบบบั๊ก <laughs> อ่ะแล้วเราก็เอามาจิ้มใส่ประมาณนี้ เอาวัสดุออกมาตามตัวเลขที่ขึ้นในจุดซ่อมเลยนะครับ มันมีเท่าไหร่แล้วก็เอาไปใส่ตามจำนวนนั้น ให้ครบเป๊ะๆเลย ยางมะตอยสามสิบห้าก็ใส่ลงไป ต่อไปดินก็แปดสิบสี่เออแปดสิบสามทำเหมือนเดิมครับ หยิบออกมาครับ หยิบออกมาแล้วใส่จำนวนแปดสิบสามออกมาเลย แล้วก็เอาไปใส่จุดซ่อมปึ๊บต่อไปก็เป็นน้ำอ่าห้าร้อยเก้าสิบหกนะครับน้ำทำเหมือนเดิมเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบ เอาแบบเป๊ะๆเลยนะ ห้ามขาดห้ามเกิน ถ้าเกินไปแล้ว เอากลับมายากนะจะบอกให้ น้ำเสร็จก็ต้องเป็นทรายนะครับ เอาทรายออกมาครับสามสิบแปดจุ๊บจุ๊บจุ๊บจิ้มออกมา หยิบออกมาเลยสามสิบแปดเนี่ย แล้วก็เอาออกมา จากนั้นก็ใส่ปั๊บปั๊บอ่า แล้วก็สุดท้ายครับ หินสี่สิบสามใส่ไปเลยจ้า ห้ามพลาดห้ามพลาดบาบออกมา เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเนี่ย แล้วก็วางอีกรอบหนึ่งปึ๊บกดซ่อมได้เลยครับ ครบแล้ววัสดุก่อสร้าง รอนะครับ รอให้มันเสร็จเรียบร้อย ดูว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ ปึ้ง เสร็จยัง ซ่อมเรียบร้อย ได้เงินมา แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท ซ่อมเสร็จแล้วไอ้ถนนที่พังก็หายไปครับ เงินเนี่ยมันได้ถึงสูงสุด หนึ่งหมื่น เลยนะครับ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อครั้งนะ ถ้าทำหลายๆรอบนี่ก็อุ้ยเยอะเลยนะครับ รวยนะอ๋อนี่ครับ วัสดุก่อสร้างของเราไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมเติม supply ให้ดูนะครับ ว่ามันเติมยังไงเอาเติมแบบนี้นะครับ ตรงนี้เลยปึ๊บทับดิน supply ครับผม ง่ายๆ ไม่ยากเลยครับ งานซ่อมถนน ดูคลิปผมจบเนี่ยทำได้เลยครับ ง่ายๆนะ และหลังจากที่คลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ย คนน่าจะมาทำเยอะ แล้วก็ลุ้นว่ามันจะมีเคสซ่อมถนนมาหรือเปล่านะจ๊ะ ก็ลุ้นเอาเองกันนะ รับงานถนนหมายเลขสิบเอ็ดก็ต่อเลยครับ ไปซ่อมกัน
รับใหม่เว้ยไปทันหรอกเว้ยว้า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 
โอ้โห
ไม่ทันอีกแล้วสินะ แล้วสินะ
เฮ้ยอยู่แล้ว
เอาไปคนละคันเลย
เออเรารีบมากดรับเคสไวนะครับ
มันทำอะไรอ่ะ
มาทันนะมีคนเขาจะมาทำด้วยเมื่อกี้นะครับ เด็กๆในเซิร์ฟ Morgan City ผมบอกเลยงานนี้การแข่งขันสูงถนนหมายเลขสิบเอ็ดที่เราจะไปเนี่ยก็คือริมทะเลเลยไปกัน จุกลู โอ้ยขวบไหมเนี่ย
ลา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  เช้านี้มันเย็นชื่นใจ จะจำชายน้ำที่มันไหลเล่น
เอาละครับถึงแล้วครับ โอ้ยโอ้โหแม่งเบรกไม่ทัน ไหนวะซ่อมถนนถนนพังแค่ไหนกันเชียวเนี่ยตรงนี้โอ้ยเหี้ยสูง จังเลย สูงจังวะ เอาละครับหาที่จอดครับ แล้วเราก็ซ่อมกันดีกว่า เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่าจอดแม่งจอๆเลยเลยไหมเออจอจอๆเลยครับ ง่ายดีครับจะได้ไม่ต้องเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่น ปึ๊บ เอาละครับแล้วก็ดูสิต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวทับ อาร์ ซี ก่อนเลย อ่ะอุปกรณ์ของเราวัสดุเต็มแล้วเอ้ยมาอย่างแรกเลยมาหยิบมาเท่าไหร่ เออจึ๊บจึ๊บ ใส่เข้าไป ปั๊บนี่หลังจากนี้ก็คือเป็นสูตรที่เขาเรียกว่าซ่อมเร็วนะครับเออเอาไปทำตามกันได้ สูตรนี้แจ่มมากนะครับก็คือแม่งเอารถมาไว้ใกล้ๆน่ะ พอพิมพ์ก็สั่งใกล้ๆแล้วก็กดใส่กดใส่โอ้ไม่ง่ายได้นะครับ ทำได้ชิวๆง่ายๆ โอ้ อัจฉริยะจริงๆเลย แล้วผมเคยทำนะผมเคยได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับงานซ่อมถนนตัวนี้ แต่เขาบอกเอาไว้ก่อนเลยครับว่าบางทีที่ไม่มีเคสเนี่ย ในชั่วโมงนั้นเนี่ยอาจจะมีคนรับแล้วไปทำแล้วหรือว่าในชั่วโมงนั้นไม่มีถนน พังเลยก็มีเออมันก็แล้วแต่รอบเนาะแต่ว่าถ้าไม่มีใคร รับเคสซ่อมถนนเลยเนี่ยเคสมันก็จะอยู่คาแบบนั้นเลยครับ แปลว่า ถ้าอยากได้เคสซ่อมถนนเนี่ยมัน มาทุกเช็คทุกชั่วโมงเลยครับตั้งแต่ replay day เนี่ยมาเช็คเลยว่ามันทำได้ไหม มีเคสซ่อมหรือเปล่าประมาณนั้นเอาละซ่อมเสร็จแล้วครับพูดแป๊บเดียวเอง เออซ่อมไวมาก อู้ได้รับเงินมา แปดพันห้าสิบเอ็ด บาทก็เยอะอยู่นะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องก็เดือนธันวาคมนี้นะครับก็จะสิ้นสุดปีแล้วนะ เออ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ย มาพบกับความมันเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวจะไปอัปเกรดอุปกรณ์ในการทำคลิปมาให้รับชมนะครับ ของกิจกรรมเดือนธันวาเนี่ยมีเยอะแน่นอนครับ ติดตามได้ที่เพจ Gta Morgan City ได้เลยนะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง SIT THE GAME และเพจนั่งเล่นเกมด้วยนะครับ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ แม้ว่าจะคนดูน้อยหรือไม่มีคนดูเลยก็ตามนะ
เพราะว่าทำคลิปเป็นชีวิตจิตใจเพราะเพราะเพราะไม่ได้ทำแล้วมันรู้สึกคันไม้คันมือยังไงไม่รู้นะครับนะ
<laughs> ก็ฝากถึงน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวคริสต์มาสนี้เนี่ย เดี๋ยวในเซิร์ฟมีจัดกิจกรรมจากทางผู้ใหญ่บ้านซิดนะครับ เออ เป็นเงินรางวัลจากผู้บริจาคประกวดนางนพมาศรอบที่แล้ว เหลือจะเอามาแจกกันในงานคริสต์มาสไม่รู้ว่าว่ามันมีอะไรบ้างอะนะ ก็เดี๋ยวรอชมกันเลยนะจ๊ะ
เมื่อวันอะไรวันคริสต์มาสนะช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั่นแหละนะ
เดี๋ยวผมจะตะเวนไปเลย ตามพื้นที่ต่างๆ เอาเฉพาะเด็กใหม่เอ้ยไม่เอาเฉพาะเด็กใหม่ดีกว่า เอาเป็นแบบว่าที่คิดว่าผู้เล่นที่เขาแบบเล่นมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้ของขวัญเขานะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
เดี๋ยวจะเริ่มทำ YouTube มาแบบอึบอึบอัพอัพแล้วครับ เออรอรับชมได้เลยนะ